จริง บางคนก็ ตรงอยู่นะ
ต้อง
ตรง
ได้เลยเซ็นไป
สวัสดีครับวันนี้เจอผม SOMCHAI ELE วันนี้ก็พาไปดู
กระเซ็นมึงกินมึงกระเซ็นตัวเนาะ
เซ็นยัง
เสกกินนี่นะน้ำมะยมนะ
นี่
อะไรครับโต
ลงไว้
นี่นะครับ
กินเขาก็ เปียง
ยันทองเสีย
ไม่ได้ขี่3 มือเลยเนี่ยอยากเสียอยู่
เฮ้ยระวังนะมึงขี่วัคซีนมากินของเผ็ดนี่ท้องเสียมาอยากนะมึงว่าเฮีย
ท้องเสียก็ไปซ่อม ถ้ามันเสียน่ะไปซ่อม
สองโอเคโอเค
อ๋อซื้อไหมต้องไม่เสีย
ตอนสีเด้เขียนว่าซิมร่างไทยอยู่
บอกไข่เจ็บตะเขียน
แต่มันก็
อาการสะลึมมือ
ร้องไห้แล้ว
บ่กล้ากินอะไรอย่าง
ร้องไห้ไม่ไหวแล้ว
แห้ง วัคซีนกินครับ
ร้องไห้ดีมาพร้อมพี่สิงห์แล้วมา
ฉีดเข็มเดียวเองผู้ชาย
มันมาพี่สิงห์เราแล้ว โอ้
เป็นคือบอกกอกด้วย วันนี้ก็กอกเราก็อาการเป็นไงครับ
ก็ดีขึ้นมากๆเลย
ตอนนี้ก็ตายแข็งครับผม
หายแล้วครับหายดีแล้วครับเหลือแต่เบ้าตา
ดีขึ้นมากครับดีขึ้นมากเลย
ตอนนี้ก็ซ่อหายครับ ตอนนี้ก็ซ่อ แต่ก็ถือว่าอาการดีเร็วดีเนาะเพราะจากอาทิตย์วะ
ไม่ถึงอาทิตย์หรอก
แม่นอนหออยู่
ถึงอยู่
โอ้โหตดไอ้กันดง
ทุเรศที่ปลายแบบนี้
โอ้บักโตเอ้ย
โอ้ขี้
เห็นเนาะ ยังไม่กินอ่ะ เว้นบอไม่กินหรอก แล้วก็
รอครับ
นะครับ นะครับอาการ หมอให้เป็นไปหานี่ไปหาหมอยัง
วันที่สามวันที่สาม ไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่า
อธิษฐาน เพราะว่าอาการดีขึ้นนะ
ครับ
มันคือตัดผมกับ ปอยาวเลยวะ
ว่าจะไปตัดอยู่นี่
ไม่ต้องตัดดอกเครือกู
ไม่เป็นไร
แต่ไม่ยาว
ไม่เป็นไร
ดูหน้าผมไว้หน้าผมไว้หน้าผมไว้
ไอ้ยังมันงงๆละ
โอ้
นี่ครับคันนี้นะครับ <laughs> นี่ครับรถคู่ใจของเขา
เหมือนอะไรมันออกหูไม่รู้ครับท่านผู้ชม
รถแรงครับต้องเข้าใจ
แรงรถแรง นี่ก็นี่ครับรอยล้มครับนี่นิดนิดหน่อยครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้นิดนึงครับแล้วก็เปลี่ยนนี้แล้วเยอะซื้อเปลี่ยนอะไรมา ไฟแตกก็ซื้อเปลี่ยนแล้วนะครับ เบิกใหม่เลยโอ้โหยอดจริง บางคนก็ ตรงอยู่นะ
ต้อง
ตรงอยู่นะ โอ้เสียงจานไง ดูครับโอ้โหตรงอยู่นะบางคนอ่ะ เอาละบักจังดิน
หมอนี่ก็เอาแล้ว
คนต่อไปครับใช่ไหม
อยากลองครับหมอนี่อยากลอง
เอาครับเอาอีกไหมครับ
นี่ก็ไปแล้วนะครับ
บอกเลยครับว่าเกียร์สี่ลึกดีเนื้อ
เหยื่อกระสีลึกดี ลึกลึกจนเข้าป่าเข้าไป
ลึกจนแบบรถอยู่ไหนก็ไม่รู้อะครับ
ก็
ขอแรงๆขอแรงๆเนี่ยขอแรงๆ
รถก็ไม่เป็นอะไรมากครับ ก็ปกตินะครับแต่คนก็อาการหนักครับ
นี่
ต้องทำอย่างนี้
ตบสาย
ต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้นี่
สายหมอบเนาะสายหมอบเนาะ นี่ครับจุดจบสายหมอบครับ
อย่างนี้ต้องอย่างนี้คุณก๊อฟต้องทำอย่างนี้ครับ
ไม่เลิกขึ้นหรอแป๊บเดียว
ลอยแต่ก็มันก็มีเป็นอะไรมากนะครับ
เยอะแต่ก็
มันก็
500
ลดมาครับ
500เบิกเพิ่มใหม่ก็ 500
300ได้นี่อันนี้มันซื้อมา
อันนี้150
สั่งจากลาซาด้าเลย
กูซื้อสีน้ำเงินวะเนาะ
มันไม่เท่
ไปรุ่น
สาวไม่ชอบ
อะไรนี่ไปรุ่น
โอดิน
โอดิน
รุ่นอินโด
ชิมมันคำหนึ่งอ่ะ
แสบท้องเราแป๊บเดียว
บอกเลยว่าถ้าเป็น
ตอนนี้ก็โอ้โหน้ำขึ้นสูงมากครับตอนนี้ก็ท่วมนาผมแล้วนะคือ <coughs> เราตอนกลับตอนขี่รถกลับว่าจะพาดูนะท่วมเยอะขนาดไหนนะ แล้วก็ท่วมเยอะมากเลยนะ FC ท่านใด อยากเล่นน้ำก็ไปเล่นกับพี่เสือนู่นครับเล่นสนุกกว่าครับ ที่วังทะลุวังทะลุ ตอนนี้ไม่มีคนตกปลาครับแต่น้ำก็ เป็นตะพายเรืออยู่ครับ น้ำเป็นตะพายเรือ แต่มันชีวิตนี่บ่เรือนี่ โอ้ถือว่าตื่นมากเลยนะ เกือบจะถึงสะพานแล้วครับ ตอนนี้ก็คือนานี่คือท่วมหมดแล้วครับ บรรยากาศกำลังดีๆครับโอ้มาครับ เพื่อนๆขี่เล่นครับวันนี้ว่างครับขี่วัคซีนเสร็จก็
ใส่หม้อมึง
อาการมันก็
มึงก็เบิ่งวะนี่
ดีๆครับแต่ขี่รถเฉยๆครับ
ปลาดุกมึงก็เบิ่งวะ
ก็
เอาจริง
โอ้ไม่อยากไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแต่ก็ถือว่าโอ้ต้นนั้นถือว่าสูงมากเลยนะ
ดูผมว่า
ไกลๆนั่นนะ
จับผมเลย
เฮ้ยไปเข้าไปสนามบุรีรัมย์เลย ไปเบิ่งเขาแข่ง
กูรถเดินดื่ม
ไอเบิร์ละกู
ไปเบิ่งเขาตัวเนาะ
ไปอยู่ดึงก่อนถ้าบ่ขี่ทางไป
บอสหลักสิไปอยู่แล้วเพราะว่าเราจะไปขับรถที่นี่
ขี่นี่ ก็อยากเป็นเทวดาตัวหน่อยแล้วนี่
ไอ้ยูเหรอไปไกลหรอ
ไปไหน
พาแล้ว อ๋อเมา
เมา
อยู่
กับเมา
เมาวะ
เออออกมาก่อน ก็ไปเสียของมันนี่
บ่ได้มาเดี๋ยวมา
บอครับ
บอครับบอครับ ประมาณดอก
บอเลยครับ
มา
ประมาณครับประมาณ ครับผมครับ
ครับผม ไม่ใช่ที่บอกไปใช่ครับ
ไปใส่
อันนี้ ซาไปนี่ซาไปนี่
ดิฟิง
สะ มองไอ้มองนี่สะไปครับนี่
ไปกลับบ้านพ่อใหญ่กลับบ้านนอนเด้อพ่อใหญ่ ขับรถดีๆขับรถดีๆเดี๋ยว
ลงสะซืนเลยลงแม่น้ำ
ขับรถดีๆขับรถดีๆ
กูว่าถึง ระวังบ่ระวัง ขี่รถมา
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ มันดิส้นนะมันดิส้น
ได้อายาเอิญพื้นที่พื้นบริเนี่ยครับ
ผมไปส่งมา เงียบ
สัตว์เพสัตตา
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
อีดีมันขี่รถเขามาพี่เลยมัน
โอ้
อย่างไรอาจารย์หยอดไหม
อันตราย
ผมว่า
ณถี่กำมังสานังกระทังโต๊ะ
เยอะไอ้เหี้ย
เราทั้งโต๊ะเหรอ
อาจารย์หยอด แล้วเพิ่นก็มอบแล้วจังหน่อย
บอกไปบอกไป
ตกข้างทางอีก เมียพ่อใหญ่นี่แหละด่ากู ใครมา ใครมา
ไอ้
อยู่นี่ครับอยู่นี่
ไอ้กู
อย่าเด้อ
สารนังกระสังโต๊ะมาทยี่บักฮานี่
มานั่งเล่นที่บ่ได้แว่นดอกเว้ย
บ่ได้แว่นบ่ได้แว่น
เออว่ะ
เดี๋ยวแวนโชว์เลย
พี่เวลาเฮ็ดข้างนะ
บ่รู้
เอา
อย่าเปิดคันเร่งอย่าเปิดคันเร่ง 53อยู่เลยอ่ะ
ข้างแหลมนั่นแล้ว
ไม่หรอ เป็นคันเร่งอะไรมึงส่งกับยางคือห้ามึง
เดี๋ยวเปิดคันเร่งคันนี้
ไปว่ามือ
ไปเบิ้ลแหละ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงเถียงกูบอกว่า
เออมันดีเออ 23อยู่ป่ะ
อูเลยนะอูเตเตอร์ไม่มีทำไมมันจะไม่มี
ยัง ไปตันเล่นทั้งลูก
สติกเกอร์อูเตเตอร์อ่ะ
ทำไม
มี
ทำไม
มึงบอกว่ามันไม่มีไง
เอาทำไมล่ะ
มึงจะต่อยกูปะล่ะฮะ
ไม่เขามีไม่ถามดิ
มึงต่อยกูปะล่ะมึงต่อยกูปะล่ะมึงถามดิมึง
ถามดิ
ตีกันแล้วครับ
ถามดิ
มันมีแต่อูช่างเตเตอร์อยู่
รถอันนี้
ไม่มีหรอกเตเตอร์
ไอ้ย
มึงใส่เลื่อนเท่าไหร่มี
มึงไหวเร็วจัง
ฮะมันเขียนเลยอูเตเตอร์
จังฮะ
บอไม่เขียนว่าอูมันเขียนเตเตอร์ซื้อ
28 วะ 30
มี
อูมี
บ่มีอูบ่มีอู
มึงจะกระบาดเดี๋ยวกูพาไปขี่เบิ้งรถเลยนี่เขาติดสติกเกอร์ไว้
เออเอาเถียงกันแล้ว
นี่กูเล่นน้ำ
รถผู้ใดอยู่
เอ้ยกูเล่นมา
บ้านไหนบ้านไหนมากูเล่น
เล่น ว่าบ่มีอูมีแค่เตเตอร์
อูช่างเตอร์ว่ามี
สติกเกอร์ไหมสติกเกอร์เขาเล่นสติกเกอร์กันอยู่
อูเตเตอร์มา
มันมีตีตื่นสิหรือเปล่า
มีอูเตเตอร์
มันมีแต่เตเตอร์มันบ่มีอู
มี
ป้า
อูน้อยๆ
ป้า
ไปแล้วเอาไปแล้ว
ไปเลยมา
ไป
เถียงกันเอา500เลยมากูเห็นอยู่ในนี่กูอ่านอยู่ในแท้
เลย
มีอยู่แต่ว่ามันเป็นอันน้อย
มี เปิดเบิ่งเอาน้ำเพจไป
มันจะเป็นอันน้อย
อันแหลกบ่ เปิดเบิ่งเอาน้ำเพจไป
ที่แรกมันจะมีอันเป็นวงกลมครับ
นี่พยายครับ
นี่ละคันนี้ขี่แทงแล้วเปียบอะไรเยอะโคตรเออเลย
แม่งขี้พี่ยังแง่นะว่า พี่ยับแม่งเซ่อะไรเนาะ
แม่งเกือบซดมูกัวขี่มาน่ะ แยกออกกันคือขี่จนหลักกิโลยังเช็คเอาอะไรอยู่ โอ้กินได้เจ็บท้องเลยกูกินกู โดนหนัก
บุญเก็บเปอร์เซ็นต์มากกูอยากฉีด
โอ้โหคนแรงอ่ะโอ้โหคนแรงอ่ะ
ระเบิดตัวนั้นซับระเบิด
มึงตู้ที่แล้ววะ
เฮ้ย
สุบรรยากาศได้
กูแล้วไปติดไฟข้างล่างมันมีไฟอ่ะ
ก็ เพื่อน
ไฟข้างล่างไอ้มันไฟ
สวยมันไม่รู้อินโด
น้ำเงินอ่ะ
นี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์และกดไลค์ช่อง SOMCHAI ELE ด้วยนะครับ
ไป กลับ
ไปไหนนะ
ตรงนี้แหละ
กลับบ้านครับกลับบ้าน
สวัสดีครับ